บริษัทนพเก้าไทยแลนด์เป็นบริษัทที่ผลิต สินค้าเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ มีชานพเก้าเป็นชาที่ดูแลสุขภาพ เนื่องด้วยเจ้าของแบรนด์ก็คือ ชนิตาคนนี้ค่ะชนิตาแดงวิชัยนะคะป่วยเป็นเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาด น้ำท่วมปอด หัวใจโต ลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้น แล้วก็มีเนื้องอก9ก้อน ตอนนี้ผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะแล้วนะคะ8 ปีแล้วค่ะ ที่ไม่ได้หาหมออีกเลย แล้วก็ไม่ได้กินยาเคมีเลยนะคะ ก็เลยก่อตั้ง บริษัท แล้วก็นำสมุนไพรที่เรากินนี่แหละค่ะ เอามาต่อยอดเป็นธุรกิจ ตอนนี้เข้าปีที่ 5 ยอดขายทะลุพันล้าน เมื่อวานนี้ครบปีที่ 5 เราก็เลยอยากคืนกำไรสู่สังคม โดยการนำถุงนะคะ เป็นถุงที่มีข้าวสารน้ำดื่มมาม่า แล้วก็มีชานพเก้า1กล่อง เพื่ออยากให้คนได้ทานนะคะ ตรงนี้จะดูแลสุขภาพดูแลน้ำเลือดน้ำเหลืองค่ะ น้ำเลือดน้ำเหลืองดีเราก็จะแข็งแรงนะคะ ลองทานดูนะคะ ใครมีลูกมีหลานนะคะ อยากทานหรือว่าอยากซื้อทานในราคาที่แบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถให้ลูกหลาน search หาคำว่าชานพเก้าดูนะคะ เราขายมาแล้ว 5 ปี ไม่มีคาเฟอีนนะคะ เป็นสมุนไพรบ้านๆเราเนี่ยค่ะ พวกกระเจี๊ยบพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้นำมาแจกให้กับทุกคนนะคะ ทุกท่านเนาะทั้งหมด 99 ชุดนะคะโดยการติดต่อโดยพี่นุชลีนะคะ
ค่ะ
คุณนุชลีซึ่งมีร้าน นะคะ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้าน
New Style Advertising ค่ะ
New Star นะคะ ใช่อยู่ตรงหน้าซอย อยู่ตรงซอยอีกซอยหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น CEO ติดบริษัทอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ เนื่องด้วยเป็นวันเกิดด้วยวันเกิดของบริษัทครบรอบ 5 ปีนะคะ ก็อยากนำสิ่งดีๆ มาส่งมอบให้กับทุกท่านนะคะ จริงๆเราอยากทำให้มากกว่านี้ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดด้วยโควิดนะคะ เรามีทีมงานกว่า10,000 คน แล้วก็เราส่งสินค้าเราออกไปขายต่างประเทศ 60 ประเทศเกิน 60 ประเทศแล้วตอนนี้นะคะ แล้วที่มานี่เป็นตัวแทนของพี่น้องนพเก้าของบริษัทเราจำนวน 50 ท่านนะคะ ที่อยากมาร่วมในการ ช่วยการแจกถุงบุญในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยอย่างสูงเลยนะคะ ถ้าหากว่าทำให้รอนาน เพราะว่าเร่งเต็มที่เลยค่ะ พักกินข้าวกล่องกันแป๊บเดียว แล้วก็รีบเดินทางเลยนะ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกท่านต้องเสียเวลานะคะ ก็จะกระชับเวลาให้ได้เร็วที่สุดและให้ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ